แม่ชูเว่มาดิ มาดิน้องก็เอาหมดอ่ะ ไอ้นี่เวียนเทียนปะเนี่ย <laughs> อุ้ย โดน
ไหนพี่กุล
ตึงงงจะงง
โอ้พี่ก้าว
เฮ้ยกระโดดป้อมเลย
Double kill.
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. And I regret for losing the one who loved me, for who I can't go.
9ZADiS เหรอ 9ZADiS หรือว่าใครเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยเขาคนเราเนี่ยใช่ปะ
5,000 ใจได้ไหมครับ
ครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาป่วน stream สาวกันนะผมก็คือเราจะแบบว่าไปยิงลั่นๆโหดๆเลยเว้ยเรามาดูกันว่าเขาจะ react ยังไงแต่ตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องแล้วนะครับรอเขากดอย่างเดียว เอาแล้วผมทุกคนตอนนี้เขาก็เริ่มเลยนะครับผมไป let's go เอาตรงนะคือ ผมอะไม่เล่น Free Fire มาประมาณเป็นเดือนเลยเว้ยเพราะว่าการ์ดจอผมพังถ้าตอนที่ผมลงไปในแถบชุมชนอะทุกคนคงจะรู้ใช่ไหม เพิ่งมาเปิดซิงแบบในรอบ1 เดือนนะไปดูกันว่าฝีมือยังอยู่หรือเปล่าครับ
ปื้มเยอะมากเลยปื้ม
ตอนนี้เขาอยู่บีมาสกิไว้ทุกคน ไป let's go ลุยเดี๋ยวนี้เขากดกันเป็นดูโอเหรอผมไม่เล่นห้องใหญ่นานมากทุกคนคือแบบ นานจริงๆอะตอนนี้เรากำลังไปหาเขานะครับ โดนหัวเฮ้ยไม่ตาย ทำไมไม่ตายวะ คือเขาเกือบตายอ่ะปังตายอ่ะทุกคน เฮ้ยโอ้ยโดนข้างๆเข้าเนี่ย มาผมอันนี้ก็เป็นเกมที่2นะทุกคน มาเราจะเป็นไงก็ไปดูกัน เปิดมาแล้วผมได้ปืนก่อนมา แล้วจังหวะนี้เจอคนยังไง เอ้ยมาดิ โหให้หนึ่งหัว เอาเฮ้ยโอ้มันชุบว่ะทุกคน เดี๋ยวค่อย ไม่ทันวะ เอาไอ้นี่ก็ได้วะนี่ไงให้หัวไป เอาว่าจะซ้ำเอาตายขอบคุณนะผม thank you เราไปต่อฮึบ โอ้ โหนัวจัดทุกคนนัวจัด มารอบนี้ขอใหม่หน่อยแล้วกัน ปึ๊บ โดนนี้ก็โดนน้อง ขออนุญาตนะ เอ้ากำลังจะซ้ำเลยโถ ไปแล้วไปต่อโคตรนัวห้องนี้หมดเลยโคตรนัว นัวจัดเฮ้ย โป๊ะนี่ไงให้1 เม็ด ขออนุญาต อุ้ยเอาดีพี่เขาซ้ำให้ด้วยผมครับผม มาทุกคนตอนนี้ผมได้กล้องแล้วนะครับผมเพราะว่าสตรีมเมอร์เขาตายนะผมก็เลยต้องดูผมนะครับ มาจังหวะนี้ไงแล้วให้หนึ่งหัวขออนุญาต เฮ้ย
เว้ย
จะชุบเหรอ เอาดีน้องเฮ้ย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  แม่ชุบเว้ยแม่ชุบแม่ชุบ แม่ชุบเว้ยมาดิ ดิเอาดิ มาดิน้องก็เอาหมดอ่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละเอาไปพี่
พี่ก้าวโหดขออนุญาตไม่เล่นด้วยนะคือเหงาเหรอ
ID 474
อันนี้ก็จะเป็น stream ที่2นะที่ผมจะไปลุยนะผมก็จะเป็นไงก็ไปดูกันผม มา ขออนุญาตนะ เฮ้ยยิงไม่โดนวะ ตึงยังวะคนเนี้ยเฮ้ยมันยิงไม่โดนเหรอทุกคน เฮ้ยผมพูดอีกแก โอ้โหยิงไม่โดนเลยทุเรศมาก ขออนุญาต เฮ้ยมันไม่โดนได้ไงอ่ะ เดี๋ยวมึงนะขออนุญาตเม้มกันเม้มกัน โอ้โหยิงขา เออนั่นแหละมาดิ
แบบยุ่งมากเลยงานรัดตัวทำแบบไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยทำรีบแบบรีบทำงานให้เสร็จแล้วก็รีบกลับเรียบร้อยโดนพี่ก้าวสาธิตปาดไปหนึ่ง
รวยจังเนาะ
จังหวะนี้ใครจะไหวรวยนะ
จอห์นวิกเรียน พี่สู้
มาแล้วใส่ต่อไม่รอ เอาเฮ้ยเอ็งยิงพี่ง่ายอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยฮัลโหล
ล็อกตัวหลังเฉยๆ
ตัวละ อืมฮะ
มาเกม2ขออนุญาตใส่กับสตรีมเมอร์เลยแล้วกันมา ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสตรีมเมอร์นะทุกคน ยังไง โอ้ยแล้วเขาไปไหนอ่ะ หาตัวไม่เจอ เฮ้ย เฮ้ยโหเดินจงกรมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้าไปไหนอ่ะ ผมโดนล้อเนี่ยเอ้า ไอ้นี่เวียนเทียนปะเนี่ย <laughs> อุ้ย โดน
ไหนพี่เกิน
ตึงงงจะงง
โอ้พี่ก้าวโอ้
<laughs> แล้วผมใส่ต่อ หาต่อหาต่อ ใคร มานี่มา มาขออนุญาต ฮะ เอ้ากูโดนไม่เดียวอีกแกเอ้าอะไรวะ
ไม่มีใครลั่นเลย
ไปเราไปดู stream ต่อไปกันเลย แต่ stream นี้เนี่ยจะเป็นห้อง44นะผมทุกคน ไป let's go
When there's no hope hiding, no chance
ก๋วยเตี๋ยวไปตังหมดแน่
ดังหมดแน่
I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I
เฮ้ย
Walking through all the dust and memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door.
สวัสดีครับพี่
เฮ้ย ติดอ่ะ
When we'll be back again.
ครับพี่
Feel amazing when I'm next to you. You make me feel so
หาแม่มึงดิอ้วน เฮ้ย โอ้โหซ่อมเนี้ย
There's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means
ก้าวซาดิสเหรอ นายซาดิสหรือว่าซาดิส
บัวขาวอ่ะจริง ๆแล้วบัวขาวเป็นคนกัมพูชา
เฮ้ย
แต่เขาไม่ยอมรับตั้งแต่ไหนตอนไหน
พ่อมึงเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยเขาคนเราเนี่ยใช่ปะ
เป็นไงกันบ้างครับผมกับการไปป่วนสตรีมเมอร์ผมก็ใครชอบและอยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์ได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมขอตัวไปละ bye bye
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love.